มาบ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนกับผม มาแล้ว ลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันจันทร์ที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกแปด มันว่างยกข้างหน้านี่ว่าเป็นหยังดอกพี่น้อง ผลมือวันศุกร์ที่เจ็ด เลขบนมันออกสองศูนย์เลขล่างก็คือสามสามนะพี่น้อง จักว่าเป็นจังไดดอก บอกสองก็ได้ มาจังไดมาหกงวดติดละ เลขมีที่มากับบ่เขาแล้วไก่พ่อปานนี่หยัง สี่กับเก้าบ่ไก่เลย เลขสองจังได้พี่น้องเงึดบ่ ห้างวดโอ้ยหกงวดติดติดเนาะ บ่ไปไสเลย เลขสองไหม คืออยู่คักอยู่แน่แท้พี่น้อง รุ่นนี้ว่ามันเอาน้ำลายแปะแล้วรุ่นนี้ ต้องเอากาวไปแล้วติดจังอยู่จังดูคักป่านนี้ วันจันทร์ที่สิบ ลาว เลข มี วิ่งบนล่าง เอาสองยังติดมาอีกอยู่ มีแต่สองแท้ สองกับห้า เน้น เป็นเน้นหาได้พี่น้องเลย เด่นห้ารองสอง ปาดขั้นสองมาอีกเงือตอนแล้วเนาะพี่น้อง เป็นงวดที่เจ็ดแล้วขั้นสองมาอีก ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด สองหนึ่ง มาสองศูนย์แล้วจะมาสองหนึ่งบ่ สองสี่ สองหก สองเจ็ด นี่แหละตัวมันเหลือตัวมันยั่งพี่น้อง คือสองเจ็ดนี่แหละ สองเก้าก็มาแล้ว ยังสองเจ็ดกับสองแปดนี่แหละคันเป็นสองยัง หนึ่งสองก็มาแล้วสองหนึ่งหนึ่งสองก็มาแล้ว ยังเหลือสองเจ็ดกับสองแปดได้พี่น้องลักสองนี่ หนึ่งสองก็มาแล้ว สองสี่ก็มาแล้ว สองห้าสองหกสองเก้าก็มาแล้ว แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า สาม เลขสามตัว เพิ่นสิเน้นติดหามาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่มักสองมันมาหกงวดแล้ว นี่แหละ เพิ่นเน้นติดหาหมด เป็นหยังเพิ่นจังมักเน้นติดหาเพราะว่าสองมันมาหกงวดละ หกงวดเจ็ดงวดวะ ยังมีหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะ หกงวดเจ็ดงวดละ อ่ะพี่น้อง วันจันทร์ที่ สิบพฤศจิกายนสองห้าหกแปดเลขมีที่มา บนล่างเพิ่นให้สองกับหาเพิ่นเน้นหาร่องสอง ส่วนจับคู่ก็หาหนึ่งหาสามหาสี่ หาหกหาเจ็ด สองหนึ่งสองสี่สองหกสองเจ็ด เพิ่นเน้นหาหนึ่ง หาสามบนล่างไปกลับ ส่วนเลขสามตัวนี่แปดหาหนึ่ง หกหาสามพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักขจัดถ้าขัดกระพานพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางไม่ชอบก็ผ่าน ขอบคุณขอบคุณอาจารย์ในไลน์ครับผมเอาโชคหมานกันพี่น้อง เฮงๆรวยๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคได้พี่น้องได้อสองน้อยๆเองดอก เบิ่งให้น้ำเนียกดให้น้ำเนีย เอาขอบคุณขอบคุณในไลน์ครับผม เอาสวัสดีครับผม